อ่อนแล้วเราเขย่าอย่างนั้นนะ ผมจะเขย่าหมดเลยนะ อยู่ครับผมไม่โดนควันเนาะ เดี๋ยวมันมีตัวผึ้งบินผ่านผมมานะครับผมก็เนี่ยจะตัดมาแล้วครับ ไปนี่นะครับไปนี่ตัวนึงแต่มาทางเนี้ย แล้วก็ไปทางนี้ผมไม่รู้ว่ามันไปกินหรือเปล่าหรือว่า หลังอยู่หลังผม ตอนนี้นะครับแต่ตัวที่มาในนี้นะครับผมในคลองเนี่ยนะ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ดูให้แน่ใจก่อนครับ ว่ามันออกจากรังหรือว่า ออกจากรังหรือว่าออกมากินนะครับโอ้ยออกมากินแง่ๆเลย ทุกท่าน นู่นดอกไอ้นู่นเต็มเลย เนี่ยครับผมเต็มเลยตัวนะครับ แล้วก็บินขึ้นไปที่ถนนที่ผมจอดรถนะครับ ไปตามครับผม ตายครับผมถ้าบินแบบนี้นะครับเจอยังไงก็เจอรังเพราะบินต่ำนะต่อให้ไกลยังไงเราสามารถที่จะมองบนอากาศตามหาจนถึงรังผึ้ง มันจะบินไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตัวที่มาเนี่ยก็บินมาคือสวนไปสักแป๊บนึงก็มาหรือว่าไปมาไปมาแล้วแต่นะครับ เหมือนมดเดินอ่ะคือเราก็เดินตามไปแล้วก็มองบนอากาศ จบครับผมเจออย่างนั้นนะครับนี่วิธีการตามผึ้งต่ำนะครับ แล้วก็บินผ่านตูดรถผมไปเนี่ยนะ เนี่ยการตามผึ้งต่ำเพื่อนๆผมจะเดินนะ เสียงก็ใช่นะครับผมเสียงผึ้งเนี่ยจะบินต่างจากตัวอื่นนะครับเทคนิคนะ แล้วก็มองไปที่อากาศ ถ้าเรานั่งต่ำได้เนี่ยเรานั่ง บางทีผึ้งมันเลียดอย่างนี้เลยนะครับผึ้งไม่ใช่ว่าจะบินโด่งเสมอไปนะครับ ไปแล้วผ่านหัวผมอะ เสียงเลยนะครับมีเสียงไปเลยนะ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับคืออาชีพเราหาผึ้งนะครับ ไปครับผม มองที่อากาศนี่นะ อาจจะหักเข้าคลองเลยแหละนะครับ เดี๋ยวนั่งก่อนครับผม แล้วก็มองไปที่จุดที่เราเดินมานะครับ เราก็นั่งให้ต่ำเพราะว่าผึ้งถ้ามันบินมาเนี่ยเราจะเห็นเป็นทิวมาเลียทางมา ออกจากตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้เลยหลังผมนะผมลอดออกคลองก็มี ที่หยุดนิ่งดูตัวนะครับผมดูตัวตัด อยู่ในคลองแน่นอนเพื่อนๆตรงไหนเหอะ ไปเอารถดีกว่าผมไม่มีคนเฝ้ารถนะ ลุยครับผมยังไงก็เจอแบบนี้นะ ลุยไปด้วยกันเลย ขี่ไปด้วยมองอากาศไปด้วยนะครับผมแล้วก็มองเผื่อมันออกมาจากคลองเพราะมันไปอย่างเงี้ยมันหักได้นะผึ้งนะ โอ้โหปัญหาอยู่ตรงนี้เอง จบเลย ผึ้งบินเข้ามานี่นะครับผม ดูนะ ขึ้นตรงนี้นะนั่นน่ะเอื่อยๆต้องอยู่แถบโน้นแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมยังไม่เห็นเลยนะ <laughs> ตามองบนด้วยแล้วมัน เลยมองลำบากเดี๋ยวใจเย็นครับ นู่นไงผึ้ง ใหญ่ไหมใช้ได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะยังเห็นไม่ถนัดนะครับ โอ้โหมือสั่นมาก ลุยมาเหนื่อยหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวหาที่ข้ามนะครับผม ใหญ่แต่ผมไม่รู้ว่าอ่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันตัวออกมาเต็มเลย ลุยกว่าจะถึงนะครับทรมานมาก <laughs> เอารถจอดไว้โน่นนะครับ เฮ้ยที่ผมซูมอยู่ฝั่งนู้นนะ โอ้โห ใจบึ๊บบึ๊บบึ๊บเลยครับทุกท่าน เดี๋ยวเขย่าดูไม่รู้ว่าอ่อนเปล่าถ้าอ่อนก็ปล่อยไว้แต่จะรอดเซียนหรือเปล่านะครับ ก็มีเซียนตามตัวอย่างพวกผมเนี่ยเยอะนะครับ ในแผงเพชร เห็นตัวตัดหน้าไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับไม่ใช่เราอวดเก่งนะครับ แต่ทุกคนนะเป็นเยอะเลย นะครับ <laughs> เพิ่งบินตัดหน้ามอไซค์นะอันนี้มีจริงนะครับหนุ่มเนี่ยฮะ อันนี้รังไข่มันเปียกหมดฝนตกนะครับ จำเป็น น้องอย่าทำตามนะ มูนะพึ่งอะ ไม่ถึง เนี่ยพึ่ง เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหม เวลาโดนควันนะครับผึ้งจะสะดุ้งน้อง แต่เป่าไปหน่อยเดียว อย่าไปเป่าถึงขนาดโอ้โหผึ้งอยู่ไม่ได้นะครับ พอเกิดอ่อนเนี่ยเราปล่อยไว้ได้ แต่ถ้ามันอ่อนแล้วเราเขย่าอย่างนั้นนะ ผมจะเขย่าหมดเลยนะ อยู่ครับผมไม่โดนควันเนาะ โอ้ยผึ้งกำลังน้อยกว่าตัวนะครับ นี่ มีตัวอ่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยผึ้งแบบเนี้ยดูยาก 1% มาใหม่ อ่อนกับ2ทำรังน้อยกว่าตัวแล้วก็เริ่มเจอใหม่พอฝนลงเห็นไหม แสดงว่าเกาะรังนี้เกาะมาประมาณเดือนกว่านะ มีตัวอ่อนอยู่ข้างบนน้องๆ เห็นไหม อย่างนี้ปล่อยน้องๆไม่พอขายหรอก ตัดไปขีดเดียวเนี่ย คุณก็ได้ค่าน้ำมันคืน แล้วขีดละ20 30 40ก็ว่ากันไป นะครับมันแดงอ่อนขาว แต่ถามว่าเราปล่อยวัดดวงเนี่ยดีกว่า เผื่อน้ำมันใหญ่นะครับผมก็รออีกสักหน่อยนึงพอช่วงนี้ขาวเถาวัลย์อะไรเนี่ยออกเต็มหมด โอเคผมไม่ตัดนะ ปล่อยไว้ครับ เนี่ยควันเนี่ยมันป้องกันเราได้ผึ้งต่อยใครก็แล้วแต่ถ้าเรา มีไฟแช็กเนาะเราก็กอบหญ้าแห้งๆนะครับแต่ต้องระวังไฟป่านะครับ กอบหญ้าแห้งๆเนี่ยแล้วก็ไปช่วยเขา มันก็จะเบาบางนะครับถึงจะต่อยบ้างแต่ก็ยังเบาบางแล้วก็พาเขาออกจากพื้นที่การช่วยเหลือคนเบื้องต้นนะครับ ดีกว่าที่เป็นข่าวเนาะก็ หลายๆท่านก็ไม่รู้จักวิธีการช่วยนะครับคนโดนต่อยเนี่ยคนโดนผึ้งกัดเนี่ยเสียชีวิตเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นเนี่ยถ้าเกิดเราฟังคลิปนี้นะครับ ไฟแช็กท่านจะสูบบุหรี่หรือไม่สูบท่านพกติดตัวไปหนึ่งปัจจัยหนึ่งเลยนะสำคัญไฟนะครับมันช่วยเราได้หลงป่าอะไรก็แล้วแต่มันช่วยเราได้ ถ้าเราไปเห็นคนโดนผึ้งต่อยข้างทางนะอุ้ยอุ้ยนะครับ ยิ่งคนแก่เนี่ยเข้าไปช่วยเถอะ หาผ้าคลุมหัวซะโพกหน้าซะหน่อยนึงกอบหญ้าสดแล้วก็หญ้าแห้งจุดคุมให้มันควันตั้งลงไปเงี้ยเดินสวนไปหาเขา แล้วก็เดินแซงเขาไปหน่อยให้ควันเนี่ยมาหาเขาแล้วให้เขาเดินตามเราก็ชูควันไปเงี้ยให้มันโต้ลมลมมันก็จะควันเนี่ยมันก็จะมาหาตัวเราใช่ป่ะพอมาหาตัวเราเนี่ยผึ้งมันก็จะเบาไป นั่นแหละครับผมการเทคนิคการเอาตัวรอดจากผึ้งนะครับ แต่อย่าเอาควันไปทางอื่นเราอยู่ตรงโล่ๆนะครับผมอันนั้นโดน นะแต่การเข้าไปช่วยมีโดนบ้างไม่ใช่ไม่มีนะครับผมสวัสดีครับ